ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ อัศจรรย์ความเชื่อ3ประการที่เกิดขึ้นในวันพระ วันพระ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ หรือวันอุโบสถ เป็นวันแห่งการถือศีล ฟังธรรม ประกอบคุณงามความดีในคติพุทธ โดยในเดือนหนึ่ง จะมีวันพระอยู่ทั้งหมด4วัน ได้แก่วันขึ้น8ค่ำ ขึ้น15ค่ำ แรม8ค่ำ แรม15ค่ำ หรือแรม14ค่ำ ในเดือนขาด วันพระจึงเป็นวันพิเศษในทางพระพุทธศาสนา ในสมัยก่อนหากถึงวันพระ พุทธศาสนิกชนก็มักจะเดินทางไปที่วัด เพื่อฟังพระธรรมเทศนา จวบจนในปัจจุบัน พุทธศาสนิกชนก็ยังคงให้ความสำคัญกับวันพระ และหลายคนถือเอาวันพระเป็นวันของการถือศีล เป็นวันทำบุญใส่บาตร และอื่นๆอีกมากมาย วันพระจึงเป็นวันสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมีความเชื่อ3ประการที่โน้มน้าวจูงใจให้คนทำความดี ละเว้นจากความชั่วดังนี้ เชื่อว่าเทวดาจะลงมาตรวจโลกมนุษย์ในวันพระ โดยท้าวทัตตรส ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเทพทั้ง4องค์นี้เรียกว่าท้าวจตุมหาราช หรือท้าวจตุโลกบาล คือเทพผู้เป็นใหญ่คุ้มครองรักษาทั้ง4ทิศ ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่1 และมีอำนาจหน้าที่ในการปกครองดูแล สอดส่องโลกมนุษย์อีกด้วย ทำให้ในทุกวันพระจะต้องมาตรวจตาโลกมนุษย์ โดยในวัน8ค่ำ ท่านจะใช้บริวารลงมาตรวจ ในวัน14ค่ำ บุตรของท้าวจตุมหาราชจะลงมาตรวจ ที่สำคัญอย่างยิ่งคือในวันพระ15ค่ำ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ ท้าวจตุมหาราชทั้ง4ท่าน จะลงมาตรวจด้วยตนเอง โดยทุกวันพระของการมาตรวจโลกมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นบริวารของท่านมาตรวจ บุตรท้าวจตุมหาราชมาตรวจ หรือท้าวจตุมหาราชมาตรวจเองก็ตาม สิ่งที่ทำก็คือ ท่านจะมาตรวจดูว่า มนุษย์ผู้ใดได้ทำความดี แล้วก็จะจดชื่อ สกุล ใส่แผ่นทองคำ นำไปถวายแด่คณะเทวดาในชั้นดาวดึงส์ ซึ่งจะมาประชุมกัน ณ สุธรรมาสภา หากรายชื่อมนุษย์ที่ทำบุญมีน้อยกว่าทำบาป เหล่าเทวดาก็จะเสียใจ เนื่องจากเห็นว่าจะไม่มีเทวดาใหม่ๆ มาเกิดบนเทวโลก แต่ในอบายภูมิจะมากไปด้วยผู้ที่ประพฤติตนไม่ดี ขณะเดียวกัน หากดูรายชื่อแล้ว มนุษย์ทำบุญมีมากมายกว่าทำบาป เนื่องจากเห็นว่าจะไม่มีเทวดาใหม่ๆ มาเกิดบนเทวโลก แต่ในอบายภูมิจะมากไปด้วยผู้ที่ประพฤติตนไม่ดี ขณะเดียวกัน หากดูรายชื่อแล้ว มนุษย์ทำบุญมีมากกว่าทำบาป เหล่าเทวดาก็จะดีใจ เพราะต่อไปจะมีเทวดาใหม่ๆ มาเกิดบนสวงสวรรค์ ส่วนพวกที่เกิดในอบายภูมิก็จะลดน้อยลง เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อของคนในสมัยก่อนเท่านั้น แต่ยังปรากฏในพระไตรปิฎก ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงเรื่องดังกล่าวไว้ในราชสูตรที่หนึ่งดังนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่8ของปักษ์ เทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจตุมหาราช ย่อมตรวจตราดูโลกนี้ ว่าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากแลหรือ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่14ของปักษ์ พวกโอรสของท้าวจตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ทำบุญมีอยู่มากแลหรือ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในวันอุโบสถ15 ค่ำนั้น ท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ด้วยตนเองทีเดียวว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มากแลหรือ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีอยู่น้อย ท้าวจตุมหาราช ย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมาประชุมกันอยู่ ณสุธรรมมาสภาว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีน้อย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ย่อมพากันเสียใจว่า ดูก่อนผู้เจริญทั้งหลาย กายทิพย์จักเสื่อมหาย อสุรกายจักเต็มบริบูรณ์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มาก ท้าวจตุมหาราช ย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมาประชุมกันณสุธรรมาสภาว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากแล เพราะเหตุนั้น พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ย่อมพากันดีใจว่า ดูกรผู้เจริญทั้งหลาย กายทิพย์จักเต็มบริบูรณ์ อสุรกายจักเสื่อมสูญ เทวดาฟังธรรม มนุษย์เข้าวัดถือศีล ความเชื่อประการที่สอง คือสมัยก่อน ผู้คนบางส่วนเชื่อว่า วันพระเทวดาไม่อยู่ เพราะเทวดาจะมาฟังธรรม บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดาจึงไม่อาจจะมาดูแลปกป้องมนุษย์ได้ ทำให้คนสมัยก่อนหยุดทำงานในวันพระ แม้แต่ใบไม้สักใบ ก็จะไม่เด็ดออกมาจากต้น โรงฆ่าสัตว์ต่างๆ ก็จะหยุดทำลายชีวิต โดยเฉพาะในวันพระใหญ่ ขึ้น15 ค่ำ จะเคร่งครัดเป็นพิเศษ เพื่อละเว้นจากการกระทำความชั่ว รักษาศีล เข้าวัดฟังธรรม เพื่อปกป้องตนเองให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย มีความเชื่ออีกว่า ในวันพระ อาจจะมีการปล่อยของที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ ทำให้บางคน ที่มีจิตใจอ่อนแอ ชะตาตก ถูกลมเพลมพัดได้ ดังนั้น จึงงดกิจทั้งปวง ทั้งการทำงาน การเดินทางไกล เข้าวัดฟังธรรมอย่างเดียวเท่านั้น ความเชื่อในเรื่องนี้ ที่ได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา ก็เพื่อจูงใจให้คนเข้าวัด ถือศีล ทำความดี ละเว้นความชั่ว เป็นการสร้างบุญให้เกิดแก่ตนเอง โดยไม่ต้องหวังพึ่งพาเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ เพราะบุญกุศลเท่านั้น จะเป็นเครื่องคุ้มครอง ป้องกันตนเอง ให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดี ประการที่3 คือยมโลกงดทรมานสัตว์ มีความเชื่อว่า เฉพาะในวันพระใหญ่ขึ้น15 ค่ำ ยมโลกจะงดการทรมานสัตว์ ที่ได้รับโทษทัณฑ์1 วัน และจะเปิดโอกาสให้สัตว์นรกเหล่านั้น สามารถรับบุญจากมนุษย์ได้ จึงทำให้เชื่อว่า ในวันพระใหญ่ จะมีวิญญาณออกมามากมายกว่าปกติ เพื่อมาขอส่วนบุญกับมนุษย์ ขณะที่ในบางความเชื่อก็ว่า ในยมโลก จะหยุดทรมานสัตว์นรกเท่านั้น แต่ไม่ได้ปล่อยให้ออกมา ส่วนในมหานรก หรือนรกขุมใหญ่ สัตว์นรก ก็ยังคงรับกรรมของตนตามปกติ อย่างไรก็ดี ความเชื่อนี้ เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนบอกเล่าสืบมา เพื่อให้ลูกหลานได้ทำบุญถือศีล ในวันพระ แล้วอุทิศบุญให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ หรือวิญญาณทั้งหลายที่ไม่ใช่ญาติก็ตาม ซึ่งการอุทิศบุญให้วิญญาณ จะเป็นการทำบุญอีกประการหนึ่งเช่นกัน สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับวันพระนี้ มีอยู่อย่างหลากหลาย แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น ที่ได้ยินได้ฟังมา ส่วนจะเชื่อหรือไม่ ก็สุดแท้แต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล หากแต่พิจารณาแล้ว ความเชื่อเหล่านี้ ก็มีประโยชน์อยู่ไม่น้อย เพราะได้โน้มน้าวชักจูง ให้คนทำความดี ละเว้นความชั่ว เพียงแค่ไม่กี่วัน ในหนึ่งเดือน ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายคน ที่อยากทำความดีในทุกๆวัน ไม่ใช่เฉพาะวันพระเท่านั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ